ดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมากินข้าวไก่กันนะคะไม่รู้ไก่อะไร
ข้าวมันไก่
ข้าวไก่นะคะ เข้ามา เข้ามาในคลิปด้วย ถ้างั้นดูแล้วเอาขาออก ฉันจะมาอยู่ใกล้ๆเธอ
แค่กดตรงนี้ มีมารยาทมากไหมคะ
ไปล้างมือไป
พูดบางทีอย่าปล่อยให้พี่พูดคนเดียว เข้าใจไหมลิง คนนี้ไม่ได้คือปัญญาความจริงเขาชื่อว่าลิงนะคะ น้องลิง น้องลิง
น้องชื่อปัญญาเพื่อนน้ำมัน
<laughs> อุ้ย พี่ไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าไอ้ควายนะคะเมื่อกี้เผลอหลุดอุ้ย เราเล่น จะเอียงมาไม่ได้หรอก ทุกคนคะเหมือนเหมือนหมาหนีไฟอะค่ะ
คนนี้หมาหนีไฟ
พี่ฉลาดกว่าตั้งเยอะ
ล้อเล่น เราโง่เอ้ยเราฉลาดเอ้ยเราโง่เอ้ยเราฉลาดเอ้ยเราโง่เอ้ย หมดแล้ว
เออ ฉันแข่งภาษาอังกฤษได้ที่หนึ่ง คณิตได้ที่สอง
ฉันเก่งภาษาอังกฤษได้ที่โหล
จริงค่ะ จริงค่ะ
จริงค่ะ
วันนี้พวกเราก็เพิ่งไปเรียนครูมองมานะคะ
คุณมอมแบบใหม่ค่ะใครไม่เคยไปก็สามารถไปได้สนุก
แล้วเขารู้ไหมล่ะว่าที่ไหน พี่อธิบายให้ไหม มันจะมี มันจะมีพาซิโอค่ะ แล้วมันอยู่ในแมคโครอ่ะ ไม่เข้าใจกันหรอก พี่ก็ไม่รู้ มันจะมีพาซิโอค่ะ แต่พี่ไม่ได้เรียนที่พาซิโอนะคะ สองคนนี้ไม่ได้เรียนที่พาซิโอ ถ้าตรงไปมันจะมีทางเข้า ก็ให้เข้าไปค่ะ แล้วมันก็จะมีทางเบี่ยงใช่ไหม เข้าไปก็จะเจอแมคโคร แล้วมันก็จะมีเขียนคำว่าคูมอง
อะไรวะ
ไม่เข้าใจกันหรอก
แล้วก็เดินขึ้นขึ้นบันไดอะค่ะ
ไม่ใช่ครอบครัวหรอก เพื่อนมาก็จะเป็นเจทุกคนก็สามารถไปสมัครได้นะคะ การบ้านก็จะเป็นปึกเลยนะคะ
ปึกเท่านี้เลยค่ะ
ของพี่คณิตก็จะเป็นปึกใหญ่ แต่หนึ่งบวกหนึ่ง สองบวกหนึ่ง หนึ่งร้อยบวกหนึ่ง เก้าสิบบวกหนึ่ง ง่ายไหมคะ ทุกคนง่ายชิบหาย
ดูนะ
ง่าย เออพูดจนไม่อยากกินเลยอ่ะ อ้าวน้องอ่ะ
ป้องมาเร็ว
ถูกบ้างอ่ะ
จ้าเอ
เฮ้ยแม่แม่ เอ้ย
มันหาชวนกินจนพี่
พี่นม
อ่ะรีบกินให้หมดเร็วๆเข้า
อืม
รีบกินให้หมดเร็วๆเร็วกว่านี้อีก
หนูก็หมดแล้วนะ
เกือบอิ่มแล้วนะ เป็นอยากให้พี่กินหน่อยดิ
ไม่
นะ
เร็วๆค่ะเราเหลืออยู่อีกหนึ่งโปรแกรมนะคะ
อะไร
เพื่อกินนิดหน่อย อืม
อ่ะเร็วๆค่ะ
เกือบหมดแล้วค่ะ เฮ้ยเกือบอิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้วก็พอ
จัง เกือบอิ่มไม่ใช่อิ่มเลย
ไม่อิ่มอ่ะ
กินสอง
นี่เองพักของสองคำ
ป้าคุณซักหมดคนเดียวเลย
พอ คำที่น้ำพอ
อืมสั่น อิ่มแล้ว พอแล้ว
นี่หน่อยแล้วเป็นพี่น้องมึงพอได้เลย
รอนี่น้ำมงด้วย
หนูอิ่ม
อิ่มแล้วเหรอ มาเอาโทรศัพท์แม่มา